ครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft อืม Minecraft อะไรนะ อืม Minecraft mod ไดโนเสาร์เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือผมมีเพื่อนมาอีกสองคน ก็คือ นี่ครับสองคน คนนี้เขาชื่อโปรแกรมนะครับ คนนี้ที่เป็นอเล็กก็ชื่อเฟิร์สนะครับ ที่จริงเขาเป็นตัวผู้ชายแต่มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับ พวกเรา พวกเรา เอ้ย พวกผมว่าจะอันไปหาขุดเหมืองอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับ มันมีไดโนเสาร์กินเนื้อเกิดมานะครับ ที่จริง นี่ตัวนี้เกิดมาก่อน ส่วนนั้นเป็นลูกมันนะครับ อุ้ย ตะวันตกแล้ว ตะวันตกแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวพวกผมขอไปหาแกะก่อนนะครับ เอ้ย ผมมีเตียงอยู่ ผมต้องรอให้เพื่อนไปหาแกะ แล้วผมตัดไปช่วงที่มันเพื่อนผมไปเอาหาแกะแล้วไปทำเตียงแล้วก็นะครับ ผมขอตัดไปตอนนั้นเลยนะครับ โอเคครับ พวกผมไปหาเตียงกันมาแล้วนะครับ พวกผมก็เตรียมจะนอนแล้วนะครับ นอนอะไรเฮ้ยใครตี ใครตี ใครตีครับ ใครตียอมรับมาเสียเดี๋ยวนี้โอเคครับ
หรือกูกด
โอเคครับ พวกผมนอนกันเสร็จแล้วก็ขุดเตียงกันเลยนะครับ อืม มาคนละเตียง
เอ้าเขาได้เตียงเฟิร์ส
โปรแกรมไม่สองเตียง เอาคืนไหนเปิด โอเค จะไปตรงไหนต่อ
โอเค
ไปขุดเหมืองวะ
ใช่ เราจะไปขุดเหมือง
โอเค เตรียม pickaxe ไม้ให้พอ
แอคกากาก
โอเค ตามมากันเลยฮู้ฮู้เอ๊ะอ๋อสองนาทีเอง ตึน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 ถ้ามีเสียงรถอะไรผ่าน ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะผมอยู่หน้าบ้าน โอ้ เจ้าตัวเล็กมันใหญ่แล้ว โอ้ อยู่ไหนกันหมด โอเคเคเคเออตามมา ตามมา ตามมา โอเค เราจะมาขุดตรงนี้กันเลย นี่ เห็นเหรอ เห็นไหมเห็นไหม
เอาไปเห็นอย่างไรวะ
ขุด
มันจะเอาไปทำอะไรได้
ขุดคนละหลุมเด้อเพราะแม่นว่าขุดเดียวกันเนี่ยมันก็ติด
จะจะเอาไปเห็นยัง
โอเคครับ พวกผมกำลัง
บอไปหาหมอขึ้นมา
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาเอาเอาผม <laughs> ผมเข้าใจผิดนะครับ โอ้
อะไรอะแถวนี้
ผม ผมเข้าใจผิดนะครับ
ใหญ่เลยเนี่ย
ชุบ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 
นี่อะไรเนี่ย
โอเค โอเคผมเข้าใจผิดนะครับ ผมต้องไปหาเหมืองนะครับไม่ใช่มาขุด โอ้เจ้าหมาจิ้งจอกเขาจับได้ไหมเขาจับได้ไหม เออ
ไปตามเพื่อนดีกว่า
ไปไปไป นำหน้าเลยใครจะนำหน้านำหน้าไปเฮ้ยอะไร ภูเขา เพื่อนผมจะ รีบหนี อย่าเข้าไปไกล อย่าเข้าไปไกล
ตัวหางคน
ฮะไหนอุ้ย
เข้าไปได้ไหมอ่ะ
มีตัวหางค้อนด้วย อันนี้ผมจะเรียกว่าสไปโนกอปนะครับ <laughs> เพราะมันเหมือนสไปโนแต่มันเอ้ย ขอโทษ แก้ม
น่าเป็นหนัก
แก้ม ห่วงไส้นี่รีบหนีเลยเด้อถ้ามันร้องสายรีบหนีเลยนะ ไงต่ออ่ะ เฮ้ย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  อุ้ยอันตรายแหละ ตัวหางคอนมันจะตามผมไหม
ได้อาหารได้เอา
ขอโทษ
อะไรเนี่ยใครตีกันเนี่ย
ขอโทษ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 
เอ้าเจอเหมืองเจอเหมือง
ไหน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 
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เออเดี๋ยววันนึงขอหนีจากหางค้อนก่อนเดี๋ยวมันไล่ล่ะ พวกตัวกินพืชนี่ไว้ใจไม่ได้เลย เหมือนกับ อี พี ก่อนหน้านั้น
เพื่อนอยู่ไหน
มันจะวิ่งมาชนผม อย่าเข้ามานะ ที่ผมโดนโดนไซเซราทอปไล่อะครับ ถ้าใครได้ดู อี พี หนึ่งก็น่าจะรู้นะ ว้า ไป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 หนี หนีหนีออกไปจากไอ้พืชกินพืชนี่ เอ้ยออก
ทำไมมาสั่นแบบนั้นนะ
ก็มันจะตามล่าพวกเรา เออหรือมันอะไรเนี่ย
จะไปไหน
มันน่าจะพูดว่าเอวเอวเธอเด้ง <laughs> เออผมเล่นมุก เล่นมุก เอ้ยเจอเกสด้วยแต่ไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่
อ่ะ อ่ะ มัน
มันบอกไม่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่
มันไม่ใช่เมืองเหรอ เฮ้ยแต่มีฐานอยู่นะ อาจจะมีนะ
มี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 
พอมีอยู่
มีอันเดียว
มีอันเดียวถ้าขุดไปมันอาจจะเจอมากกว่านี้ แกมตามมา ว้าว แกมระวังอันนี้ในเด้อ เอ้ออ้าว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 
ลงน้ำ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 
อ้าว อ้าวโอ้ยังมีน้ำอยู่นะ
มันไม่ใช่ถ้ำอ่ะ
โอ้โอ้อ่าผมนึกว่าถ้ำอ่ะ โอเค
มีดินอยู่นะ
กี่นาทีละหกนาที
พีเอ็กซ์
โอเคครับ ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมเด้งออกอ่ะ ยังดีที่ผมยังตัดคลิปลงได้อยู่ โอเค ไปต่อกันเลย โอ้ใช่ใช่ลืม ลืม ลืม ขุด อ่ะมาเอาเหล็กคนละอัน เพื่อทำโล่
ฮะ
มาเอาเหล็กคนละอัน
ไม่ทำโลก
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ไม่มีไม้ ให้ละก่อน ให้เกมก่อน
เอาไปเลย โอ้ย ไอ้ไก่เนี่ย แป๊บ ผมขอโทษด้วยนะครับ แกม คุณเอาอันนั้นไปสองอันได้เปล่า
มาอันอันเดียว
อ๋อ เปิด
ขอโทษอีกไหม
คุณได้แล้วเหรอ
เขาได้
โอเค ได้คนละอันแล้วทำกันเลย
ผมไม่มีไม้
ไม่มีตัวคาบอ่ะ
โต๊ะครับมันก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋อนี่ไง ทำยังไงต่อเข้าตัวครับ
อู้ไม้ไม่พอ
มันต้อง
ไปขุดไม้กันเลย
มันต้องเป็นไม้สีน้ำเงินเหรอ
ไม้อะไรก็ได้อะ
ไม้อะไรก็ได้ ไม้อะไรก็ได้ไม้อะไรก็ได้
ขุดขุดขุดแล้วก็ขุด ได้หรือยังเนี่ย
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
ต้องใช้ไม้กี่อัน
ไม่รู้อ่ะ
ฉันได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว เออต้องใช้ไม้ที่เอาไปแปรรูปแล้วประมาณหกอัน
ห่าน
<laughs> เอาไม้ เจ้าไก่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผม โอเคครับ ผมกำลังจะใส่โล่แล้วนะครับ ตอนนี้ไก่มันไม่ยอมหยุดเลยนะครับ โอเคสร้างอันโลได้แล้วฮู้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 ไหนลองตีมาสิเฟิร์สลองตีมาหน่อย โอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งประตูก็นายตอนนี้ดิตีมาหน่อยโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
ไปไปต่อลงเหมือง
แกมได้หรือยัง
เราจะไปลงเหมือง
ขุดขุดอันนี้ด้วยนะขุดโต๊ะคราฟด้วย
รู้สึกว่าแมปนี้จะมีลาวาเยอะมาก
ใช่
ได้โลแล้ว
เอ้ยขุดต้นขุดไม้ก่อนเผื่อเจออะไรสักอย่าง
มาดูตรงนี้ไง
ก็มีมาอยู่ ตัวคราฟใครเนี่ย
มาดูตรงนี้อ่ะ
เราด้วยนะ
ตก ขุดไปก่อนเลยขุดเลยขุดเลย
โอเค
เธอต้องใช้เธอต้องใช้
เราเจอเพชรด้วย
โอ
ไปไหนกันหม้ดละ
อุ้ยอุ้ย
อยากขึ้นไปดูอ่ะ
ผมเจอทานผมเจอทาน
เกือบตีแล้วใช่ไหม
เราเจอบลูเบอร์
เฮ้ยเจอทานเจอทานเจอทาน
รี่ บลูเบอร์รี่
เจอทาน
แต่มันอยู่ข้างบนนะ
อ้อย
บลูเบอร์รี
พวกคุณไปไหนหมดแล้วเนี่ย เอาอยู่นี่
่
เอ้ย
เอานี่ไงฐาน
อืมเฮ้ย
เอ้ย
โอ้เกมมันเนี่ยเฮ้ยทำไมมันกำลังจะมืดอีกแล้วอ่ะ
เออฉันมีเตียง
ขอขุดทานหน่อยนะ
ไม่มี ไปไม่ได้ฉันไม่เห็นทาง
เฮ้ยเอ้ย เกือบแล้วสิ
เอ้ย
ต้องใช้อันนี้ดิ
แกะแกะแกะ แกะแกะ
ชึบ
อยู่ไหนอ่ะ
ชึบ แล
อยู่อีอยู่ตรงไหน
้ ว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาโต๊ะครับ
มันใกล้มืดแล้ว
ครับอืม pickaxe นี่แล้วก็ craft ดาบ แล้วก็ craft ขวาน
เออ
เราจะขุดทรายไปไว้
ทุกคนมันใกล้มืดแล้ว
เปลือกเขา ก็
นอนนอนนอนกันเลยนอนกันเลย
ตรงนี้ตรงนี้ เจอหมู่บ้าน
นอนกันเอ้ย
เราเจอหมู่บ้าน
เจออะไรอ่ะ เอ้ย เออ
มันบลูเบอร์รี่เยอะมาก
เดี๋ยวมานึงนะ เฟิร์สนอนนอนเฟิร์ส นอนกันเลย พี่ แกม นอนกัน เอาทำไมเฟิร์สอยู่คนเดียวอ่ะ โอเค
โอเค
โอเคขุดฐานกันต่อ อืมไหนนะ อ๋อ อ๋อ pickaxe เอา
บ้านเก่าหรือเปล่าวะ บ้านใหม่จ้า
หันคอกลึกเลย เอาอะไรกันครับเนี่ยผมหลง pickaxe อ๋อใช่ เจ้าไก่นี่มันจะไม่หยุดเลยใช่ไหม แล้วก็ทำจับ เค เอฟ ซี เลย ชึบชึบเอาทำไมไม่มีเสียงอ๋อได้ยินละ โอ้เครื่องทำไมผมเหลกจังอะ
ผมไม่มีไม้สติ๊กอะ
ไม้สติ๊ก ก็ครับเอาจากดาบไง
ไม่เป็นไรผมจะไปตามคุณแป๊บนึง โอเค
ทาน โอ้ยังมีฐานอยู่ ทำไมเครื่องผมแหลกจังอะ เครื่องผมแหลกมาก อู้ฐานเยอะมาก
ต้องจะเก็บเสบียง
อืม
เสบียงไว้ทำ
เครื่องผมแหลกมากเลยอ่ะ
ถ้าเพื่อนผมก็แหลกด้วย อืมผมไม่แหลก
เครื่องผมมันร้อนอ่ะ เอ้ย เจอน้ำเจอน้ำ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนู
อู้ถ่านหล่นลงไปหมดเลย ได้ยินเสียงนกโดโด นั่นไงนกโดโด
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดเลย
เฮ้ย มีตัวอะไรไข่ไว้ได้ก็ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนผมไม่เห็นใครเลย
ถ่าน
ผมไม่เห็นใครเลย
อุ้ย ถ่านหล่นลงมาเยอะมากเลยอ่ะ เจอ
เอา
ฟินด้วย
เอา ทำน้ำนี่ว่ะ เฮ้ยอุ้ยทานเต็มเลย
อ่า อันนั้นมันฐานชาน <laughs> ล้อเล่น
เจอทานแต่ผมอยู่ใต้น้ำ
มันขุดช้ามาก ผม ผมเจอไข่ไดโนเสาร์อ่ะ เราจะเลี้ยงมันได้หรือไม่ ผมจะไปหานกโดโดก่อน เผื่อมันมีอะไรน่านก ให้กินเลย
ผมจะขึ้นไปเพราะว่าผมไม่มีฟองอากาศหายใจอะ
เจอถ้าเจอแผนที่
เออฮะ เพื่อนผมเจอแผนที่นะครับ น่าจะเป็นแผนที่เมืองมันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก
ผมไม่เจออะไรผมไม่เจออะไรเลย
เอ้ยเอ้ย ผมขึ้นไม่ได้ ผมขึ้นไม่ได้ โอเค
ถ้าเจอนี่
คุณอยู่ตรงไหนอะ
ไปไปละ เฮ้ย เพื่อนผมเจอ เอเมรอนนะครับ อู้ผม ผม ผมรู้แล้วใครไข่ออกมา นี่ไงตัวนั้นเลย นั่นไง
สัตว์นี่
นู่นนู่น ผมจะเลี้ยงมันได้หรือไม่
เพื่อนผมอยู่ไหนหมดเลย ไม่เจอเพื่อน
เออฮะ เออผม ผมจะไม่ทำนกโดโดเป็น เค เอฟ ซี ออกมา
ผมไม่เห็นเพื่อนอ่ะ
เออ เป็นนาทีแล้วอ่ะ อ่ะผมเจอหมู่บ้าน หมู่บ้านเดิมหรือเปล่านะ
หมู่บ้านเดียวกันกับเฮาไป
ผมไม่เจอเพื่อนนะ
เบิ่งเราจะออกไปตอนนั้น
ผมเจอหมู่บ้านอีกแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ใครผลักผม
ผมขอโทษผมรักนาย ผมหาเพื่อนไม่เจอ
เพื่อนเพื่อนผมค่อยๆวาร์ปมา นี่ไง เพื่อนผมมาเจอหมู่บ้านก่อนผมอีก
หมู่บ้านใหม่
อืมหมู่บ้านใหม่
ถ้าผมตกน้ำ
ผม ผมอยากลอง ผมอยากลอง เออ อะไรนะ ไข่ไดโนเสาร์ผมอยากลอง เอาแบบ เอามาเลี้ยง
เออผมเจอหมู อะไรอ่ะ ตายไปซะ เนี่ยครับ โอเค ผมเจอ iron golem
ผมอยากเลี้ยงไดโนเสาร์ผมต้องขุดอันนี้ออกมาสักก่อน
ผมจะคราฟอุปกรณ์ มันจะซักไม้
โอเคขั้นตอนนี้
ไปแล้ว
โอ้ ผมทำไมผมโง่อย่างนั้นนี่ทำไมผมไม่ใช้ เอ่อ อะไรนะ ขวาน อย่าไปตีโกเลม ตีโกเลมปุ๊บ ตายแน่ถ้าผมโกรธขึ้นมาผมจะใช้ขั้นโป
ผมไม่เจอ pickaxe อะ
อืม วางไข่ไดโนเสาร์ไว้นี่ โอเค
ซัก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 
อ่า
นี่ไง pickaxe
ผมวางผิดที่
ได้แล้ว
เอา เอา เออผมได้ยินเสียงนกโดโดอีกแล้ว
มันมีด้วยเหรอ
เอ้าผมเจอแมวเหมียว เพื่อนหายไปไหนอีกนะ แมวนี่สวัสดีไอรอนโกเลม
โอเคผมทำที่ป้องกันไปแล้ว
เฮ้ยผมเจอไดโนเสาร์
อ่า ผมเจอนกโดโดอีกตัว
ผมเจอนกโดโด้สักสองตัวเลย
อ่า อย่าไปเปิดดิ
นกโดโด้นกโดโด้
โอ๊ย โอ๊ย จะมาตีทำไมเนี่ย มีใครจะเอาชุดเกราะกับ ถุงเท้ากับหมวกไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
อือฮึ
อื
เอาอยู
มโอเค
่
ให้ชุดเกราะ โอเค เอาไป
ไหน
ผมเจอผมเจอนกโดโด้หวัดดีโดโด้หวัดดี
ทำไมไม่
ส่งไปแล้วอ่ะ ทำไมไม่เห็น นี่ไง อ่า มีใครจะเอาหมวกกับถุงเท้า เอ้ย กับขา
แชทปิดไว้แล้วสงบสงบแน่นอน
อะไรนะ อ๋อ มีใครจะเอาอันนี้ไหม นี่นี่กางเกง
เอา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 
โอเค เอากางเกงไปโปรแกรม มีใครจะเอาหมวกไหม
อ้าว
อ้าวทำไมผมไม่ได้ตัว
อ่า มันน่าจะเน็ตช้ามั้ง
โอเคได้แล้ว
โอเค เฟิร์สเอาหมวกไป เอาไป
เฮ้ยเจนช้าป่ะ
เอ่อ
โอ้ยเจอภูเขาแข็ง
อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมค่อยมาต่อ อี พี หน้าในพรุ่งนี้นะครับ เพียงเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับ